โลกจับตา ปฏิบัติการปราบสแกมครั้งใหญ่ อังกฤษและสหรัฐ คว่ำบาตร PrinceGroup
มาสรุปเรื่องใหญ่กันครับ อังกฤษกับอเมริกาเนี่ยเขาจับมือกันคว่ำบาตรเครือข่ายอาชญากรรมไซเบอร์ในกัมพูชาเลย เรื่องนี้มาจากรายงานที่เขาไปทลายแก๊งใหญ่เลยนะคะชื่อ PrinceGroup คือเขาบอกว่ากลุ่มเนี้ยอยู่เบื้องหลังศูนย์หลอกลวงออนไลน์แบบใหญ่มากๆ ใช้คนเหมือนทาสเลยนะ สร้างความเสียหายไปทั่วโลกเลย โอ้โห น่าสนใจมาก เพราะมันโยงไปถึงเรื่องค้ามนุษย์ แล้วก็ฟอกเงินระดับโลกเลยครับ ประเด็นแรกเลยนะ คือวิธีที่เขาทำเนี่ยโหดมาก คือใช้โฆษณางานปลอมๆ หลอกคนจากทั่วโลกเลย ให้มาทำงานที่กัมพูชา พอมาถึงปุ๊บโดนบังคับขังเลยครับ ให้กลายเป็นสแกมเมอร์ หลอกคนอื่นต่ออีกที ทั้งหลอกให้รักหลอกโอนเงิน หรือว่าชวนลงทุนคริปโตเก๊ๆเนี่ย ประเด็นที่ สอง ก็คือการที่อังกฤษกับสหรัฐเขาเอาจริงแล้วครับ คว่ำบาตรแบบจัดหนักเลย พุ่งเป้าไปที่ PrinceGroup นี่แหละ กับคนเกี่ยวข้องอีกเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน รวมไปถึงตัวเป้งเลยนะ ชื่อเฉินจื้อ เป็นมหาเศรษฐีจีนกัมพูชา ประธานกลุ่ม ตอนนี้โดนอเมริกาตั้งข้อหาฉ้อโกง ฟอกเงินไปเรียบร้อย แล้วสุดท้ายนะครับ คือมันใหญ่ขนาดไหน โอ้โห ต้องบอกว่าปฏิบัติการนี้ใหญ่จริง ทางการสหรัฐเนี่ยยึดบิตคอยน์ที่แก๊งนี้ใช้ฟอกเงินได้ตั้งแสนสองหมื่นกว่าเหรียญ คิดเป็นเงินเท่าไหร่รู้ไหมครับหมื่นสี่พันกว่าล้านดอลลาร์ หรือ ห้าแสนกว่าล้านบาทไทย คือเป็นการยึดทรัพย์ดิจิทัลที่เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาเลย เงินพวกนี้ก็เอาไปฟอกผ่านบ่อนออนไลน์ทำเหมืองคริปโต หรือซื้อบ้านที่ลอนดอนนู่น สรุปง่ายๆเลยนะคะ นี่คือการทลายแก๊งใหญ่ ทั้งอาชญากรรมไซเบอร์ ทั้งค้ามนุษย์ที่เปิดโปงเครือข่ายระดับโลก แล้วก็ยึดเงินดิจิตอลได้เยอะแบบสุดๆ ไปเลยครับ อย่าลืมกดติดตาม THAIGOLDHUB เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารสำคัญนะครับ